สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธ คุณผู้ชมคะจากการที่สถานการณ์โควิดในต่างประเทศเริ่มบรรเทาความรุนแรงลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคระบาดไต้หวันได้ประกาศผ่อนปรนมาตรการป้องกันโควิด โดยอนุญาตให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไต้หวันได้ รวมถึงเปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องที่ท่าอากาศยานเถาหยวนได้แบบมีเงื่อนไข ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไป ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคระบาดไต้หวันประกาศผ่อนปรนมาตรการเดินทางเข้าประเทศและเปลี่ยนเครื่องหรือต่อเครื่องแบบมีเงื่อนไข โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เป็นต้นไป ชาวต่างชาติที่ถือใบถิ่นที่อยู่อนุญาตให้เข้าประเทศได้ ผู้ที่ไม่มีใบถิ่นที่อยู่ยกเว้นนักท่องเที่ยวและการมาเยี่ยมเยือนทั่วไป สามารถยื่นขอวีซ่าเฉพาะกิจในการเดินทางเข้าไต้หวันได้ นอกจากนี้นักศึกษาต่างชาติก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไต้หวันได้เช่นกันส่วนการเปลี่ยนเครื่องและต่อเครื่องที่สนามบินเถาหยวนจำกัดเวลาไม่เกิน แปด ชั่วโมง
入境或转机都是还继续，我们维持三日内的阴性报告是必须的。那居家检疫，那居家检疫仍然是要求要一人一一户一人，然后或者一人一户。
นอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมขนาดใหญ่ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ปัจจุบันไต้หวันมีผู้ป่วยโควิดสะสม เก้าร้อยสี่สิบสอง ราย สามสิบเอ็ด รายอยู่ระหว่างการรักษา สาม รายอยู่ในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และอีกหนึ่งรายซึ่งติดเชื้อจากคลัสเตอร์โรงพยาบาลเถาหยวนต้องใช้เครื่อง เอคโม พยุงการทำงานของหัวใจและปอด กรณีที่ขณะนี้ทั่วโลกเริ่มทยอยฉีดวัคซีน และบางประเทศเตรียมออกพาสปอร์ตวัคซีนนั้น ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคเผยว่าจะจับตาความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศเตรียมออกพาสปอร์ตวัคซีนแบบดิจิทัลในเดือนหน้านี้ จุดความหวังให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ขณะที่อังกฤษประกาศจะเปิดให้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศได้ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ด้านรัฐบาลไทยดันการกักตัวในสนามกอล์ฟหวังดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติ ประเทศไทยดันแผนการกักตัวในสนามกอล์ฟโดยให้ผู้โดยสารชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยสามารถเข้ากักตัวในสนามกอล์ฟซึ่งระหว่างกักตัวอนุญาตให้เล่นกอล์ฟได้ นักกอล์ฟต่างชาติกลุ่มแรก สี่สิบเอ็ด คนเป็นชาวเกาหลีใต้และอีก ห้าสิบเอ็ด คนเป็นชาวยุโรปเดินทางถึงไทยแล้ว
ที่มานี่ก็คือว่ากักตัว ห้า วัน แล้วก็ที่เหลือจากวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสี่ ก็ให้สามารถทำกิจกรรมร่วมกัน
หลังอังกฤษประกาศจะยกเลิกมาตรการห้ามเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเร็วที่สุดในเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวอังกฤษที่ต้องทนอยู่ในประเทศมาตลอดหนึ่งปีแย่งกันจองที่พักและตั๋วเครื่องบิน หลังจากที่หลายประเทศทยอยฉีดวัคซีนโควิด สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศเตรียมจะออกพาสปอร์ตวัคซีนรูปแบบดิจิทัลเดือนหน้านี้ หวังจะช่วยฟื้นฟูการท่องเที่ยว ในอนาคตเพียงดาวน์โหลดแอป สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้โดยสารเคยรับวัคซีนหรือไม่ ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องเข้ารับการกักตัว ขณะนี้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ เอมิเรตส์แอร์ไลน์ และแอร์นิวซีแลนด์เข้าร่วมทดลองใช้งานแอปดังกล่าวนี้แล้ว ช่วงนี้ผลผลิตกะหล่ำปลีล้นตลาด ราคาร่วงฮวบฮาบเหลือแค่หัวละประมาณ ยี่สิบ เหรียญไต้หวันเท่านั้น ราคาขายส่งที่ตลาดผักไทเปและไถจงเหลือเพียงกิโลกรัมละ ห้า เหรียญ เกษตรกรเจ้าของสวนผักบางราย เปิดให้ประชาชนเข้าไปเก็บฟรี ด้านสำนักงานการเกษตรและอาหารเผยจะเร่งเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ทั้งนี้เพื่อหวังฉุดราคาให้สูงขึ้น ชาวบ้านหลายคนกำลังตัดกะหล่ำปลีกันอย่างเบิกบาน ไม่ถึงสองชั่วโมงกะหล่ำปลีนับ สี่หมื่น หัวถูกตัดจนเกลี้ยง เนื่องจากราคาขายต่ำไม่คุ้มกับต้นทุน เกษตรกรจึงเปิดให้ประชาชนเข้าไปเก็บฟรี อย่างกะหล่ำปลีหัวนี้ราคาประมาณ ยี่สิบ เหรียญเท่านั้น ราคาต่างจากช่วงก่อนตรุษจีนมาก ประชาชนดีอกดีใจ แต่เกษตรกรต้องน้ำตาตกใน จากข้อมูลการซื้อขายที่ตลาดขายส่งพืชผักระบุว่าราคาที่ตลาดขายส่งไทเปร่วงเหลือกิโลกรัมละ ห้า เหรียญ ขณะที่ไถจงเหลือเพียงกิโลกรัมละ สี่ เหรียญเท่านั้น สำนักงานการเกษตรและอาหารเผยว่าก่อนตรุษจีน เกษตรกรแย่งกันปลูกกะหล่ำปลีทำให้ผลผลิตออกมาในช่วงนี้มากเกินความต้องการ แม้ช่วงนี้ราคาต่ำแต่ไม่ถึงขั้นดิ่งลงเหว พร้อมย้ำว่าจะเร่งเพิ่มช่องทางการจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ โดยหวังว่าจะฉุดราคากะหล่ำปลีให้กลับเข้าสู่ระดับปกติและมีเสถียรภาพ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ